สวัสดีค่ะ พบกับแม่หนิวอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะ วันนี้แม่หนิวกลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แม่หนิวจะแนะนำกิจกรรมนะคะสำหรับส่งเสริมพัฒนาการลูกน้อยของเรานะคะ เรามีอุปกรณ์นะคะ วันนี้แทนแทนนี่ค่ะ เป็น talking pen นะคะ เป็นปากกาพูดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีการใช้งานยังไงกันบ้างนะคะ ประโยชน์ของเจ้าตัว talking pen อันนี้นะคะ ก็คือเขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ พูดภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็ภาษาจีนได้ด้วยนะคะ ได้ถึง สาม ภาษากันเลยทีเดียว เขานะคะสามารถทั้งเป็นประโยคก็ได้นะคะ เป็นคำศัพท์ก็ได้ แปลก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถสะกดคำได้ด้วยนะคะ เจ้าตัว talking pen นี้นะคะ จะสามารถใช้คู่กับหนังสือที่มีตาสัญลักษณ์ของ เอ็ม ไอ เอส ได้ทุกเล่มเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เจ้าตัว talking pen อันนี้นะคะ ยังสามารถใช้ได้ทั้งเป็น เอ็ม พี สาม ได้นะคะ ฟังเพลงได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ เขารับประกันถึง หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่หนิวจะสาธิตให้ดูนะคะ เพียงแค่อย่างแรกนะคะ เปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะ กดค้างไว้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talking Pen ค่ะ
แล้วก็จะใช้กับคู่หนังสือเล่มไหนนะคะ ก็จิ้มไปที่สัญลักษณ์นะคะ ตรงนี้นะคะ
One hundred first animals.
นี่นะคะ เปิดเข้ามา แล้วก็จิ้มไปที่รูปภาพนะคะ ถ้าเป็นรูปภาพ
Horse.
แม่มีเสียงด้วยนะคะ แล้วก็นี่ สามารถสะกดคำได้ด้วยนะคะ ก็ชี้ไปที่ตัวอักษรนะคะ
Horse. H O R S E. Horse.
นะคะ เสียงเขานะคะ เป็นจากเจ้าของภาษาโดยตรงนะคะ จะทำให้มีเสียงที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ถูกต้องนะคะ ออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ
Tiger. Violin. Vi- violin.
นี่นี่นี่
Xylophone.
ว้าว
W. Whale. Whale.
ถ้าหากทุกคนนะคะสนใจอย่างแม่หนิวนะคะ สามารถซื้อนะคะได้ที่ในเพจนะคะ เดี๋ยวแม่หนิวจะทิ้งเพจไว้ให้ข้างล่างนะคะ ว่าถ้าสนใจเดี๋ยวเข้าไปติดตามกันได้นะคะ ว่าคลิปหน้านะคะ แม่หนิวจะมีอะไรดีๆมานำเสนอ หรือจะมีอะไรมาแชร์เกี่ยวกับลูกน้อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย